ที่พวกเขาได้รวบรวมกันเอาลงมาเป็นทาน สมัยก่อนเพิ่นว่า อุทิศส่วนกุศลให้แก่
ต่อไปก็จะเป็นการถวายนะคะวันนี้พิเศษหน่อยก็คือมีการ
สัตว์มีคุณ นะครับเดี๋ยวนี้ใส่แต่รถไถ มันคือสิบ่รับ
ถวาย
คือเก่านั่นแหละเนาะประเพณีอันดีงามนะครับ
ทาน ถวาย จตุ ปัจจัยไทยทานและก็อีกอย่างก็คือถวาย
อ่ะพร้อมแล้วพากัน กล่าวคำถวาย
ข้าวนะคะข้าวเปลือก
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมัคคลังกโลมาเส
อ่าสาธุด้วยกันค่ะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม
โม ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ
โม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานาเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานังปรมังสุขขัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สุทินังวัตเมธานัง
สุทินังปเมธานัง
อาสาวะขยาวหัง
อาสาวกยาวหัง
โหตุ
โหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเร
สาธ
สุาธุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
บิณฑภัตตานิ
รินดาภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ธัญญานิ
ธัญญานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
บิณฑภัตตานิ
บิณฑาภัตตานิ
ธัญญานิ
ธัญญานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุอาทินันจา
มาตาปิตุอาทินันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กลกตานั
การักกตานัง
ทีครตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
บิณฑบาต
บิณฑบาต
จตุปัจจัยไทยทาน
จ ตุปัจจัยไทยทาน
และข้าวเปลือก
และข้าวเปลือก
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์
ขอท่านพระภิกษุสงฆ์
ขอท่านพระภิกษุสงฆ์
พึงจงรับ
พึงจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมายมีมารดาบิดา
หมายมีมารดาบิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
ปู่ย่าตายา
ปู่ย่าตายาย
ย ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
และเทวดาทุกหมู่เหล่า
และเทวดาทุกหมู่เหล่า
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโปรดได้รับทราบ
จงโปรดได้รับทราบ
และร่วมอนุโมทนา
และร่วมอนุโมทนา
สาธุการ
สาธุการ
รับส่วนกุศลผลทาน
รับส่วนกุศลผลทาน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำบำเพ็ญนี้
ได้กระทำบำเพ็ญนี้
หากรับทราบแล้ว
หากรับทราบแล้ว
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าได้รับความสุขอยู่แล้ว
ถ้าได้รับความสุขอยู่แล้ว
ก็ขอให้ได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไป
และขออำนวยอวยชัย
และขออำนวยอวยชัย
มายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
มายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ได้รับความส
ใหุ้ได้รับความสุข
ข ความเจริ
ความเจริญ
ญ มีพลานามัยแข็งแรง
มีพระนามัยแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยื
อายุมั่นขวัญยืน
น ทั่วทุกตนทุกค
ทั่ว
น
ทุกตนทุกคน
ขอข้าเธอ
ของข้าเถิด
สาธุ
สาธ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ุ สาธุสาธุอนุโมทามิ แรงๆหน่อยให้มันดังถึงสวรรค์
เอาหมดติดโหลดโอ้ยแต่กูว่าตีมันก็บ่ดังเลย